สวัสดีวันอาทิตย์เด้อหมู่คู่หมู่สุขุสุคนเนาะ ทางไกลทางไกล มาเบิ่งข้าวตายแห้งเลยพี่น้อง พังหนึ่งเขียวพังหนึ่งแห้ง <laughs> บรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนายามแลงเด้อ ฟังเสียงน้ำโตนพี่น้องประเทศสะออน จอกแจ๊กจอกแจ๊ก เกิดหอนยามฝนเนาะ หน้าแล้งก็ได้แต่ซ้ำนี้เลยพี่น้อง สองท่อไหล เบิ่งสายน้ำ ไหลโตน จอกเก๊กจอกเก๊กอยู่ เอา ตัวงามตัวบัวตัวนั้นทิ่มแล้ว นอนตัวนั้นถือว่าลุบ การทดลองเนาะ น้ำบ่ถึงนอนได้บ่อหนึ่งก็สิได้อยู่เฮกตาร์หนึ่ง ฟังนี่มันปลาเนาะ มันก็จะเอาแต่ฟังนี้เดี๋ยวฟังเขียวๆนี่ กำลังขึ้นแล้ว ตรงงาแซงแต่ว่านกหลายอีหลี อุปสรรคก็คือนกกับงัวเนาะคือว่าเขามาลักกินข้าว นี่ น้องก็สิมีเถียงนานี่แหละอยู่นี่นะ น้ำไหลบ่ทันเลยเฮ็ดสองท่อเลยพี่น้อง อืมต้นพร้าวนี่ เขียวงามกระจีเลยได้กินน้ำยำ แรงๆเนาะ เบิ่งต้นไม้เนาะเนาะ ใบหญ้ามันก็สิซื่นเนาะเบิ่งๆ อันนี้ผักอีเลิศเนาะนี่มีมีผักอีเลิศ อันนี้เป็นหอมสวรรค์เนาะ หอมสวรรค์ พี่น้องน้ำอ่างมาเลยพี่น้อง ต้นพร้าวพอได้กินน้ำแล้วบาดนี้สดชื่นเลยเด้ น้ำเหลือกินเหลือใส่เลยล้นออกมาเลย มันซึมออกมาเองมันเนาะ ยังบ่ทันได้สาบ เออต้นไม้ใบตอกนี่เขียวๆเลยเป็นมะม่วงพร้าวพี่น้องมะม่วงพร้าว เด้มะพร้าวก็เป็นหมากเลยเด้มะพร้าวไผ่ พร้าวสี่ห้าต้น ต้นม่วงเนาะมะเขียบ ถือว่า ทุกชีวิตเนี่ยต้องการน้ำ แต่ว่า มันก็อุดมสมบูรณ์เนาะถ้าเรามีน้ำอ้าลงทุนปีเดียวพี่น้องได้ไปตลอด เอา ทุ่งนายามแล้งฮ้อนเงียบสงัด แดดแห้งมื้อนี้แดดแห้ง สามแผง รุ่นนี้สุดยอด เบิ่ง จักเปอร์เซ็นต์ อันนี้ออโต้ เปิดไว้เลยเนาะตื่นเช้ามากก็ทำงานเองมัน สนใจก็ ติดต่อมาได้เนาะทางทีมงานทางเฮา อู้เสียงฟังเสียงน้ำพี่น้อง ล้นออกเลยนี่ จกๆท่อเดียวไล่บ่ทันเลย ท่อส่งไปยาวเนาะ ว้าวพุ่นน่ะเสียงน้ำออก ท่อสี่สิบ แตกจากๆเลย นี่ สองกำ เต็มกำมาหยาเลย ฟังเสียงน้ำออกคน จวกจวกเลย เอาติดตั้งให้พร้อม ราคาเป็นกันเอง อืม สนใจชุดนี้ชุดใหญ่เนาะ ถือว่าโอเคเลยชุดนี้ มาตรฐานเนาะแต่ว่าน้ำ บ่ต้องห่วงอันนี้ย้อนลงไปจากนาดิน สิบสองเมตรนี่ แต่ว่าอย่าอย่าอย่าย้อนเลิกหลายเนาะเพราะว่าเลิกแล้วมันก็ ความดันมันสิบ่แห้ง ปริมาณน้ำก็สิประมาณแปดเมตรก้อน ต่อชั่วโมงหนึ่งเนาะชั่วโมงหนึ่งสามารถแปดเมตรก้อน ไปไว แห้งแดดแห้งแห้ง คันแดดจะได้แห้งแห้ง ฮะ ล้น ไหลบ่ทันเนาะล้น ออกมาเลยพี่แตกไปเลย ซึมเนาะยังบ่ได้สาบ โธ่พี่น้องเอ้ย ยังเด้จะทินนี่พี่น้องเอ้ย จนดอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาให้โชคบ่เด้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ โอ้ยแม่ยังเนี่ยพี่น้องโตยังนี่ เฮ้ย มายังระบาดนี่ โอ้ออกมาเบิ่งหน้าพี่น้องเอ้ยเจอ สองตัวเลย อืม โอ้ จังได๋ได้บาดนี่ มันงูอิหยังบาดนี่ จกกินกระปูเซยอยู่ อืม จังได๋ดีเด้บาดนี่ เป็นตาย้านเด้บาดนี่ มันนี่ห้วยออกบ่เด้นี่ มาเบิ่งเขาเลยพี่น้องมาเบิ่งเขาแล้วเจอเจ้าถิ่นเพิ่นมานี่ กำลังงาม อืมคนละเช็ดจังในบาทนี่ มาบอกเลขเลยมายังบาทนี่น้องเอ้ยงูเห่าเผือกพี่น้อง โอ้จนโดน โอ้โอ้เละๆแลบๆพี่น้อง แต่ญาติเนาะ เบิ่งเบิ่งชมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ งูเห่าเผือกเลยเนี่ย สีขาวเหลืองๆขาวๆ ว้าบ่เคยเห็นจักเทื่อเลยสีนี่จักเทื่อ เออ เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ แต่งบ่วงของเอาบ่บาด เฮ้ย คุณนะพี่น้องตัวใหญ่เลย โอ้ มาอย่างเด้บาดนี่ กันมามามานี่ถือว่าสู้กันนี่มาตายแล้วเด้นี่ โดดเนาะตัวสีขาว เฮ้ยกันเที่ยวว่ายัง ลงไป ยามแรงนะพี่น้อง สมเมื่อกี้น้ำจากลายๆเลยเนาะ สมพี่น้องสม มันอยู่ข้างให้หน้าอยู่ ออกมาไล่งัว หน้าแซงเลยพี่น้องยังบ่ทันงามดอกยัง กำลังมีน้ำเนาะ อืม โอ้ไปแล้วไปแล้วลงน้ำเลย โอ้ยงูเห่าเลยพี่น้อง ไม่เห็นงูเห่าคือไวแท้นะ โอ้ยลอยลงน้ำลุ่งๆเลย ไปเลยพุ่น ไปเลยพุ่น โอ้ พุ่น สัตว์ไปรีบๆเลยเขาปลาเขาไปเลย จนโดน โอ้ เดี๋ยวไปลัดเบิ่งครั้งนั้น ปลานิลเนาะเบิ่งปลานิลเนาะได้ซุ่มปลานิลให้เบิ่ง เห็นอยู่บ่เนาะ ลอย มากับ เอฟ ซี ตัวน้อยหลอบแรง มิสเตอร์โทนี่ <laughs> ไปพี่น้องไปไปไป เอาขี้หมูไปใส่เข่าเลยพี่น้อง แล้วว่าขี้หมูพี่น้อง อ่ารถติเนาะบ่เห็นแล้วเนาะ
มีแบบแห้งกับแบบเปียก
มีแบบแห้งก็แบบเปียก ซอยพี่น้องเอ้ยทรมานเลยเนาะเอาฝุ่นไปใส่เข่าก่อน เบิ่งก็เบิ่งตอนไปใส่เข่าพี่น้อง <laughs> ฮอดเถียงนาแล้วเนาะ เบิ่งพี่น้อง เอาขี้หมูไปใส่เข่าบาดนี้โอ้เล่นของเมนนะพี่น้องอดเอาเด้อ ชีวิตนี่มันทรมานซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย อ่าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องคอยเฮ็ดคอยดูคอยไปแหละ เฮ็ดจังได๋บ้านเฮาบ่มีแนวเฮ็ดแนวหาก็เฮ็ดนาไปซะแล้วพี่น้อง ห่มม่วงเย็นสบายนะเลิกจากเวียกจากงาน ได้ใช้ทางนี้ก็เป็นกอไผ่เนาะ เต็มสะเล่งนึงเลยนี่นะ เนาะ เอาไปใส่เข่าให้มันงามเนาะใส่ฝุ่นเข่า แต่ว่าเฮาสิโคยใส่เป็นฝุ่นไปเลย เป็นสิเข่างามเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิ จบบรรยากาศค่ายคำลงแรงกับ เนี่ยผู้ซอยตัวน้อยพี่น้อง สบายดีนะ
สบายดี
<laughs> เสียงคืออยู่พี่น้อง หลานชายอ่ะ มาใส่ฝุ่นมันนี่อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเพราะเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไปเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้อง พร้อมกับบรรยากาศเย็นๆกับการนอนเว้นนี่แหละพี่น้อง มีเปมีหยังอ่ะขอโชคดีเด้อ